โอเคครับ ก็วันนี้ จะเรียนเรื่องของแสงและเงานะครับแสงและเงาในวิชา ศิลปะนะครับศิลปะ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนให้ด้วยนะครับเป็นแสงและเงาของเนื้อหาจะอยู่ในชั้นป .5 นะครับวันนี้ก็ ให้พี่ป .6 มาเข้าเรียน ก็เป็นการทบทวนไปในตัวด้วยเพราะว่าโควิดตั้งแต่โควิดรอบก่อนเนาะเราก็ไม่ค่อย ได้ลงมือภาคปฏิบัติกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ จะเรียนเรื่องการเกิดแสงและเงาในทัศนศิลป์นะครับการสร้างผลงานด้วย ค่าของน้ำหนักแสงและเงาการตระหนักเห็นคุณค่าของงานทัศนศิลป์ไปกันเลย นะครับก็บอกว่าในภาพนี้มีสีใดบ้าง นะครับในภาพนี้มีสีใดบ้าง นะ จากรูปภาพถ้าเรามองเผินๆเป็นไงครับ นะภาพนี้มีสีเหลือง นะครับสีเหลืองเห็นไหม นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้มีสีเหลืองก็อาจจะเหลืองๆนะนี่นะ ตรงนี้นะ เห็นรอยปากกาใช่ไหม เห็นไหมเปียโนเห็นรอยปากกาไหม
เห็นนะคะ
โอเค
แรงมาก
แล้วก็มีสีขาวด้วย
ครูกระตุกด้วยอ่ะ
นะครับสีขาวด้วย สีขาวด้วยแล้วก็มีสีน้ำตาลด้วย ครับ
ตาล
มีสีน้ำตาลด้วย ใช่ครับนะ
อีจันอยู่หมูกรอบค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเก็บหน้านี้ให้นะครับ มันแหลกมากเนาะเน็ตมันไม่ค่อยดี
มากครับ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มันปกติแล้วเราค่อยมา ชิวๆกัน <laughs> อ่ะว่าแสงและเงานะครับคืออะไรครับแสงและเงาก็คือค่าความอ่อนความแก่ ไม่ใช่อายุเยอะนะแก่ในที่นี้นะก็คือเรื่องของแสงนะครับก็สีเข้มสีอ่อนนั่นเองนะที่ไม่เท่ากัน ที่ปรากฏอยู่บนวัตถุต่างๆโดยที่วัตถุนั้นอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง นะต้องมีแสงเข้ามาด้วยนะแสงและเงา นะถ้าอยู่ในที่ที่มีแสงมาก ค่าความอ่อนแก่ก็ต่างกันมากวัตถุที่อยู่ในแสงน้อยความอ่อนแก่ก็ต่างกันน้อย เหมือนกันนะครับถ้าอันนี้ก็คือถ้าเราอยู่ใน ที่ที่มีแสงแดดเยอะๆใช่ไหม เงามันจะเป็นดำๆเข้มๆไหม นะเงาตัวเราก็จะดำๆเข้มๆนะครับ แต่ถ้า เราอยู่ในบริเวณที่มี เงา มีแสงน้อยๆนะครับมีแสงน้อยๆเงาเราก็จะจางๆเนาะ นะครับ เงาจะจางๆโอเค ครับไปต่อกันเลยไปต่อกันเลย แสงมาจากไหนก็คือแสงจากธรรมชาตินั่นเองนะครับมาจากดวงอาทิตย์ แสง ที่มนุษย์แสงธรรมชาติแสงดวงอาทิตย์นะบอกแสงหิ่งห้อย แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็หลอดไฟ ไฟฉายนะครับ นี่เลยสิ่งที่เราต้องดูนะครับวันนี้ เงามี2ประเภท นะครับก็คือ1เงาในวัตถุนะครับแล้วก็2เงาตกกระทบ สังเกต2ภาพนี้นะครับเงาในวัตถุแล้วก็เงาตกกระทบนะครับเห็นไหมครับเงาในวัตถุ นี่ ในวัตถุ เห็นครับในวัตถุก็จะมีแสงใช่ไหม เวลาเราดูมันจะเหมือนมัน เป็นรูปกลมๆใช่ไหมครับ นะเป็นเหมือนลูกอะไรสักอย่าง นะอันนี้ไม่มีเงาตกกระทบนะแต่พอมีเงาตกกระทบ นะครับนี่ครับถ้าเราสังเกตนี่ จะมีเงาตรงนี้ออกมาใช่ไหม แสดงว่าแสงมาทางนี้แน่นอนใช่ไหมครับแสงเข้ามาปุ๊บนะทำให้เกิดเป็นเงาตกกระทบ ยากไหม ไม่น่าจะยากเนาะง่ายๆครับก็คือ มันแสดงทิศทาง นะทิศทางการส่องของแสงเข้ามาตกกระทบกับวัตถุนั่นเอง นะครับนะอันนี้มีวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยนะในเรื่องของมุมตกกระทบมุมสะท้อนเนี่ยนะเหมือนที่เราเคยเรียนนะ ครับไปต่อกันเลยนะครับ ไม่ไปแล้ว ครับสีนะครับสีก็มีน้ำหนัก บอกว่าน้ำหนักของสีนะครับก็หมายถึงสีที่สดใสสีกลางสีทึบ นะสีแต่ละ ชนิดก็จะมี ความอ่อนความเข้มต่างกันนะเราก็รู้อยู่แล้วนะสี12สี24สี48สีก็จะเกิดให้ความรู้สึกต่างๆนะครับมีความเคลื่อนไหวระยะใกล้ไกลความลึกตื้น นะเป็นเพิ่มภาพให้เป็น2มิติ3มิติ ถ้าใคร สังเกตเห็นนะโอ้โหไม่มีโอกาสได้ไปห้องป .4 ห้องป .4 ที่คุณครู ระบายสีผนังห้องเรียนลงไป จะ มีการใช้เส้นที่ทำให้เป็นภาพ3มิติเช่นของแสงและเงาเห็นหรือเปล่าเนาะที่ครูถ่ายรูปลง Facebook ครับเป็นฉากหลังห้องนะ เขาบอกว่าแสงที่มาจากด้านบน เราสังเกตอันนี้ดีนะครับนะ แสงที่มาจากด้านบนนี่ แสงถ้าอยู่ตรงๆกับวัตถุเลย เห็นไหมครับเงาก็จะเกิดอยู่ข้างล่างตรงนี้ เห็นไหม นะ เงาจะเกิดข้างล่างตรงนี้ ถ้าส่องมาทางบนขวาเห็นไหมครับแสงจะส่องมาทางนี้ ก็จะเกิดเป็นเงาตกกระทบตรงนี้ นะครับ นะก็จะเกิดเยื้องมาทางซ้ายใช่ไหมถ้าไฟอยู่ทางขวาเนี่ยแสงอยู่ทางขวาก็จะตกกระทบเงามาทางซ้าย นะก็จะตรงข้ามกันนั่นเอง นะครับ ถ้าแสงมาจากบนซ้ายนะครับก็จะตกกระทบไปเกิดเงา ล่างขวา นะครับนะโอเคนะ ง่ายๆนะครับง่ายๆนะเดี๋ยวครูแคปหน้าจอให้ด้วยนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ รับรองว่าเรา จะเป็นนักวาดรูปที่ดีแน่นอนนะครับ <laughs> ต่อไปเลยนะครับ ทีนี้เหมือนกันครับแสงจากด้านล่าง นะครับแสงจากด้านล่างนี่ก็ตรงๆเลยส่องจากด้านล่างตรงๆนะครับก็จะเกิดเงาตกกระทบตรงนี้เป็นเงา นะแสงจากด้านล่างซ้ายก็จะเป็นเงาล่างขวาเห็นครับแสงจากล่างขวาก็เป็นเงา นี่ไปทางซ้าย นะครับนะโอเคนะครับเนาะง่ายๆง่ายๆนะครับนี่ ไม่ยาก นะครับมีใครตาบอดสีไหมเนี่ย มีไหม ลูกนี้สีอะไรครับเนี่ยสีอะไรลูกนี้ ลูกนี้
แดง
ลูกนี้สีอะไรครับ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลลูกสุดท้ายสีอะไร
ฟ้า
ฟ้าไปทางน้ำเงินใช่ไหม ไม่มีใครตาบอดสีนะ
สี
ถ้าตาบอดสีครับ ไปสอบใบขับขี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเห็นไฟเหลืองเป็นไฟแดง เอ้ยไม่ใช่เห็นไฟเขียวเป็นไฟแดง ยุ่งเลย นะครับ ถ้าแสงมาจากสองข้างล่ะ นะครับแสงมาจากทั้งสองข้างเราก็จะเห็นว่ามีเงาเกิดขึ้นสองเงาใช่ไหมครับก็คือมีนี่นะครับมีเงาอันนี้เป็นของ ฝั่งนี้นะครับเป็นของฝั่งนี้มีเงาสองเงาเลยนะครับส่วนฝั่งนี้ส่องไป นะครับก็มีเงาสองด้านถ้าใครเคยดูแข่งขันฟุตบอลไม่รู้เคยดูเปล่า นักฟุตบอลวิ่งไปจะมีเงาสี่ด้านเลย นะเพราะว่าไฟส่องสว่างมาสี่ด้านก็จะมีเงาเกิดขึ้นสี่เงาลองสังเกตดูนะครับเวลาฟุตบอลเตะกลางคืนนะ ฟุตบอลต่างประเทศนะครับ นะส่วนใหญ่นะครับ ที่เขาจะเตะตอนเย็นๆทุ่ม หนึ่งนะครับอันนี้คือแสงมาจาก สองข้างครับสองข้างก็จะเป็นในลักษณะนี้ โอ้ง่ายจังเลย ให้การบ้านเยอะๆเนี่ย <laughs> นักเรียนบอกไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้กระทรวงก็มี
ครูค่ะ
นโยบาย
มากไปแล้ว
ลดการบ้าน <laughs> มีลดการบ้านครูไม่ให้การบ้านหลายวันแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเราส่งงานได้ทั้ง
ไม่รู้ว่าครูพูดอะไรอ่ะ
ตลอดทั้งปี กระตุกครับ
ตก
เขาบอกว่า
ครูมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเออ
บอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบความแตกต่าง ให้นักเรียนเปรียบเทียบความแตกต่าง ของ สองภาพ ต่อไปนี้ ครับนะให้นักเรียนเปรียบเทียบความแตกต่างของสองภาพต่อไปนี้ นะครับ นะเดี๋ยวครูจะปิดขออนุญาตปิดหน้ากล้องเนาะจะได้ไม่ต้อง สะดุดเท่าไหร่ครับ <laughs> นะ สองภาพต่อไปนี้มีความแตกต่างไหมเอ่ย แตกต่างไหมครับ
ไม่มีเงาครู
มันเหมือนความจริงจังใช่ไหม มันเหมือนฝั่งนี้มันจะเหมือนพวกเหมือนการ์ตูนใช่ไหม เหมือนภาพการ์ตูน ส่วนฝั่งนี้มันจะเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนของจริงมากกว่าของจริงมากกว่าอันนี้ก็เป็นในเรื่องของแสงและเงานะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องหรือก็จะทำให้ภาพดูสมจริง ครับ ต่อกันเลยนะครับ แล้วนักเรียนสังเกตภาพนี้นะ นักเรียนสังเกตภาพนี้
ภาพ
<laughs>
ไม่มีคอมหนูค้างครูกระตุก
ไม่ ไม่เป็นไรครับผม กระตุกไหม สะดุดไหมสะดุด
พูดกระตุกมากเลย ใช่ค่ะ กระตุกมาก
นักเรียนสังเกตภาพต่อไปนี้นะครับ ภาพต่อไปนี้ เห็นอะไรในภาพไหมครับ เห็นอะไรในภาพไหมเอ่ย เห็นความ สมจริงไหม นะครับเห็นความสมจริงไหม
Pinterest
นะครับนะอันนี้คือเราสามารถไปดูได้นะ Pinterest นะ ตามลิงก์ก็ไปดูได้มีภาพให้ดู พ
ใช่ค่ะของหนูเนี่ยรูปเต็มเลย
อมันมีแสงและเงา มันก็ทำให้ภาพดูสมจริงใช่ไหม นะครับ โอเคไปต่อกันเลยนะครับ หายสะดุดยังเลย เขาบอกว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ผลงาน แสดงว่าจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย นะครับกิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานให้นักเรียนวาดรูปวงกลม ที่มีขนาดเหมาะสมกับกระดาษระบายสี ชอล์กน้ำมันให้เต็มวงและต้องไล่น้ำหนักเงาให้ถูกต้อง นะครับวันนี้จะเป็นงานนะครับทีนี้
ชอบค่ะครู
เราเอาสีนี้ก็ได้ครับผมถ้าไม่มีก็ สีไม้ก็ได้นะครับสีไม้ก็ได้
สีไม้ค่ะ
ครูไม่ได้กำหนดสีเนาะเดี๋ยวครูจะ แคปหน้านี้ไปให้ ครูแคปหน้านี้ให้เนาะ นี่ครับผม โอเค
ระบาย
ให้พวกเรา พยายามไม่ใช่พยายามครับจำเป็นที่จะต้อง ใช้วงเวียนหรือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นทรงกลมเนาะให้ภาพมันเป็นวงกลมก่อนนะครับ ในส่วนของเงาค่อยว่ากันอีกทีแต่ในส่วนของรูปทรงให้มันกลมๆนะ ครับใครมีวงเวียนเข้ามาช่วยก็หรือมี ขวดน้ำฝาขวดน้ำอะไรเงี้ยนะครับครูไม่ได้กำหนดสีนะให้พวกเราใช้สีอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเหมือน ในตัวอย่างนะครับแต่ครูอยากได้น้ำหนักและเงาที่ถูกต้องนะครับโอเคไหมเอ่ย นะครับ โอเคเนาะงานคือหน้านี้นะครับเดี๋ยวครูจะขยายให้ใหญ่อีกทีเนาะก็ส่งไปในแชทให้ โอเคครับผมโอเค นี่คือสรุปบทเรียนวันนี้นะครับเพื่อเป็นการ วาดภาพให้น้ำหนักแสงและเงาเป็นสิ่งที่สำคัญนะก็จะช่วยให้ผลงานออกมา มีความเหมือนจริงมากขึ้นนะแล้วก็สายตาเวลาเรามองมีความลึกความตื้น ความหนาความบางนูนเรียบโค้งเว้าได้ชัดเจนมีภาพใกล้ไกลชัดเจน แสดงโดยเส้นที่เราวาดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวขอคุณจุดแชร์หน้าจอก่อนนะครับ โอเค นะครับขอสต็อปวิดีโอสักก่อนนะครับ